นะคะในโลกที่หลายประเทศขัดแย้งกันวุ่นวายกันแบบนี้ แต่ถ้าหากเราพูดถึงโครงการสำรวจอวกาศค่ะ นี่นับเป็นโครงการเดียวเลยนะคะที่หลายประเทศเนี่ยเขาพร้อมใจกันให้ความร่วมมือในการส่งเสริมการพัฒนาโครงการ โดยไม่ได้มีความขัดแย้งในเรื่องของการเมืองเข้ามาเป็นอุปสรรค และหนึ่งในโครงการที่หลายประเทศให้ความร่วมมือกันค่ะ จนเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ก็คือโครงการสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะคะ ที่เรียกว่าใช้เงินลงทุนไปมากกว่า 1 แสนล้านดอลลาร์ในการก่อสร้างด้วย โครงการนี้มีความสำคัญยังไง มีที่มาที่ไปยังไง ติดตามได้ใน Side Story วันนี้ค่ะ
สถานีอวกาศนานาชาติ ISS ถือกำเนิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านอวกาศของนานาประเทศ ประกอบไปด้วย องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา หรือ NASA องค์การอวกาศสหพันธรัฐรัสเซีย องค์การอวกาศแคนาดา องค์การอวกาศยุโรป และองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น การก่อสร้างสถานีอวกาศนานาชาติใช้งบประมาณสูงถึง 150,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 5 ล้านล้านบาท การประกอบโมดูลต่างๆ เริ่มต้นขึ้นในปี 1998 เสร็จสิ้นปี 2012 มีความยาว 73 เมตร กว้าง 109 เมตร จุดใกล้โลกที่สุดมีความสูง 413 กิโลเมตร เหนือระดับน้ำทะเล และจุดไกลโลกที่สุดมีความสูง 422 กิโลเมตร เหนือระดับน้ำทะเล ใน 2 ปีแรก สถานีอวกาศยังไม่สามารถให้มนุษย์อยู่อาศัยได้ จนกระทั่งปี 2000 รัสเซียได้ส่งโมดูลที่ 3 ซึ่งมีชื่อว่าสเวสดา ขึ้นไปเชื่อมต่อทำให้สถานีอวกาศนานาชาติ มีปัจจัยที่เกื้อกูลต่อการดำรงชีพ ได้แก่ เครื่องฟอกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เครื่องผลิตก๊าซออกซิเจน เครื่องควบคุมความชื้น ห้องครัว เตียงนอน อุปกรณ์ออกกำลังกาย นับแต่นั้นมา นักบินอวกาศและนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มหมุนเวียนผลัดกันขึ้นไปปฏิบัติงานบนสถานีอวกาศ วัตถุประสงค์ของการก่อสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ คือเพื่อทำการค้นคว้าและการทดลองทางวิทยาศาสตร์หลากหลายสาขา ได้แก่ ดาราศาสตร์ อุตุนิยมวิทยา วัสดุศาสตร์ ชีววิทยา เคมี และฟิสิกส์ เนื่องจากสถานีอวกาศอยู่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วง นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถทำการทดลอง หรือประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ซึ่งไม่สามารถกระทำบนพื้นผิวโลกได้